สวัสดีครับ ผมนายคงศักดิ์ขานทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศรีมงคล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 วันนี้เรามากันที่แหล่งเรียนรู้ในตำบลศรีมงคล อำเภอบึงสัมพันธ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อมาถอดบทเรียนจากแหล่งเรียนรู้นี้ให้กลายเป็นห้องเรียน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning เพื่อให้นักเรียนของเรามุ่งสู่สมรรถนะที่สำคัญ ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง มีแหล่งเรียนรู้อะไรบ้าง เราไปติดตามรับชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นนักเรียนของโรงเรียนบ้านศรีมงคลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ค่ะ
ในโรงเรียนของเรานะคะ มีแหล่งเรียนรู้อยู่หลายแหล่ง
แหล่งที่หนึ่งนะคะ การกองหญ้าแฝกค่ะ
แหล่งที่สองค่ะ เผาถ่านในเตาอบค่ะ
เราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงแหล่งเรียนรู้ที่หนึ่งแล้วนะคะ คือการกองหญ้าแฝกค่ะ เราไปพบกับคุณยายกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณยายชื่ออะไรเหรอคะ
คุณยายชื่อสนิทศรีฉ่ำ
อ๋อ
คุณยายอายุเท่าไหร่คะ
68
คุณยายทำมานานหรือยังคะ
นานแล้ว
ครอบครัวยายมีกี่คนคะ
สองคน อยู่กันสองคน
อ๋อ แล้วหญ้าที่นำมานี่เรียกว่าหญ้าอะไรเหรอคะ
หญ้าคา
ปลูกเองหรือว่าขึ้นตามธรรมชาติ
ขึ้นตามธรรมชาติ
เรามีวิธีการเลือกใช้ยังไงอะคะ
เลือกที่ต้นสวยๆอะต้นดีๆ
อ๋อ
แล้วอุปกรณ์ที่นำมาใช้มีอะไรบ้างเหรอคะ
มีตับคาแล้วก็ตอ
อ๋อ
แต่ละอันใช้เวลาทำนานขนาดไหนคะ
ประมาณชั่วโมงนึง
แล้วขายยังไงเหรอคะ
ตับละ25 บาท
อืม
คุณยายช่วยสอนวิธีทำให้พวกหนูได้ไหมคะ
ได้ได้เดี๋ยวยายช่วยสอนให้
ได้ค่ะ
ไหนแล้วนะปู่ย่าตายายก็ทำนั่นเนาะก็ต้องทำเป็นเรื่องนี้ทำไม่เป็นนะหลานยาย
ทำไมถึงต้องแยกให้มันเป็นสั้นๆคะ
ไหน
เนี่ยแบบเนี้ย
โอ้มันยาวเกินไปไง
อ๋อ
มันยาวจัดเดี๋ยวมันเวลาตลบนี่มันลำบากนี่นะ เอาดูนี่ก่อน อ่ะลองดิ
หลังจากพวกเราได้ดูขั้นตอนจากคุณยาย ขั้นตอนมีดังนี้ค่ะ เอาเชือกไว้ตรงกลางไม้ แล้วก็เอาขึ้นมาข้างบน แล้วก็ดึง แล้วก็พับ
แล้วหมดก็ต่อเชือกใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว แล้วก็เอาหญ้าออกมา เอาเชือกไว้ข้างล่างไม้ เอามาไว้ข้างล่างไม้ ก็ดึงแล้วก็พับหญ้า
ค่ะวันนี้นะคะพวกหนูก็ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการกองหญ้าแฝกกับคุณยาย ก็พวกหนูขอขอบคุณคุณยายนะคะ ที่ให้ความรู้พวกหนู พวกหนูจะเอาความรู้พวกนี้ไปฝากเพื่อนๆน้องๆที่โรงเรียนนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ก็ไปเจอกันในฐานต่อไปนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่แหล่งเรียนรู้ที่สองนะคะ คือเผาถ่านในเตาอบค่ะ
เราไปหาคุณลุงกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณลุงชื่ออะไรเหรอคะ
สุเทพคำดี
ค่ะคุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะ
61 ปี
คุณลุงเผาถ่านมากี่ปีแล้วคะ
30 กว่าปี
อ๋อ
ค่ะ คุณลุงช่วยสอนวิธีทำให้พวกหนูได้ไหมคะ
ได้
ค่ะ
จากที่เรานะคะได้เรียนรู้วิธีการเผาถ่านจากคุณลุงนะคะ ขั้นตอนที่ 1 คือการเตรียมไม้นะคะ แล้วก็ตัดให้ได้ขนาดความยาวของเตา แล้วก็พักไว้สัก1อาทิตย์นะคะ สำหรับขั้นตอนที่2นะคะ เราก็จะนำไม้ที่ตากแห้งนะคะ เข้าไปใส่ข้างในนะคะ เอาไม้ใหญ่นะคะ เข้าไปใส่ก่อน แล้วก็ค่อยเอาไม้เล็กเรียงขึ้นข้างบนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงขั้นตอนที่3แล้วนะคะ ก็คือการ จุด ไฟหน้าเตานะคะ
อันนี้คือเราได้เอาน้ำมันราดไหมคะ
ได้หน่อย
หลังจากที่ จุดไฟเสร็จต้อง
ก็เอาไม้ใส่ทำเป็นเชื้อแล้วก็
ทำไงต่อ
ปิดขึ้น
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ อันนี้คือเสร็จยังคะ
ปิดแล้ว ตีว่าปิดแล้วนะจุดแล้วก็ปิด
ค่ะ
จบ
เราต้องใช้ระยะเวลากี่วันคะถึงจะเผาเสร็จ
มันก็เวลาหมดนี่ก็ประมาณ2 วัน 2 คืนแล้วก็อัดประมาณ3 วัน 3 วัน 3 คืน
ระหว่างรอนี่เราต้องทำอะไรกับเตาบ้างคะ
ก็ต้องอาบน้ำไงอาบน้ำให้เตา
อ๋อ ค่ะ
ราดน้ำ
ให้มันเย็น เย็นแล้วเราก็พอรู้ว่าเย็นนะจับนี่มันแตะมันเย็นแล้วก็แสดงว่าไฟไม่มีข้างใน ถ้ามันร้อนมันจะมี ไฟอยู่ข้างในมันยังไม่หมด
ค่ะ
ไม่ดับ เนี่ยมันไม่ดับถ้าดับแล้วมันจะเย็น ไม่มีไฟ
อ๋อค่ะ
เราคุยได้เอาออกสบาย
ค่ะ
เตาบางเตาเขาจะขุดลงไป แต่เตานี่ไม่ใช่เตาลอยเขาเรียกเตาลอย อยู่บน
อืม
เตาอบจริงๆอ่ะเขาจะขุดลงไป มันจะลึกลงไป อีนี่มันไฟเกิดแล้วมันอันตรายที่ว่า เป็นหลุมนะอันตรายมาก
อ๋อ
เพราะคนเราต้องลงเข้าไป เก็บแล้วโยนออกมาหน้าเตาเพราะมันลงลึก แล้วก็อีนี่พอเสร็จปุ๊บอาจเย็นปุ๊บเปิดหน้าเตาแล้วก็คุยออก เอาออกมาแล้วก็ใส่กระสอบ ใส่กระสอบเสร็จถ้าว่ามันมีไฟเกิดแล้วก็ อีตรงไหนมันเกิดเราน้ำราดเลย
อ๋อ
น้ำราดแล้วมันจะ ดับ ถ้าดับเราก็คุยได้ถ้าไปราดหมดไม่ได้
ค่ะ อืม
ถ่านจะย่อยโดนน้ำอะไรมันย่อยมันไม่เป็นแท่งไง
ไหนอะเดินไปไหน เดี๋ยวนะ นี่ไง
สำหรับเตานี้นะคะ เราได้ถ่านมาทั้งหมด 5 กระสอบครึ่งค่ะ สำหรับแหล่งเรียนรู้ที่ 2 นะคะ คือการเผาถ่านในเตาอบก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พวกเราขอขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย